ค่ะก็กลับมาติดตามมวยดีทีสปอร์ตกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นหน้าที่ของพี่กิ่งทอง
ครับ
นะคะมวยจัดได้สนุกทีเดียว
ใช่ครับก็เป็นมวยเล็กๆแต่ว่าเล็กดีรสโตนะครับสนุกทุกคู่เลยครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปชมกันในคู่มันมวยไทยค่ะ ค่ะนำคุณผู้ชมมาที่เวทีมวยราชดำเนินนะคะวันนี้เป็นศึกวันกิ่งทองมาเริ่มต้นกันมวยคู่ที่5ค่ะเป็น1 Thorpran49 พบคมเกียรติทอมโนธรรมรักษานะคะ เป็นหนึ่งหรือว่ากิติศักดิ์บุญธรรมชื่อเล่นชื่อกอล์ฟค่ะอายุ20 ปีเกิดที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ
ครับคู่นี้นี่ปล่อยตัวมาให้ดูกันในยกที่3นะครับขึ้นยก3มานี่ราคาอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินเป็นต่อ
ค่ะ
7-4 ร้อง 2รองนะครับ
อืม ค่ะ
คำขวัญจังหวัดระยองผลไม้โอชาอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอกครับ
ส่วนคมเกียรติหรือว่าสกุลชัยสายศรีชื่อเล่นชื่อม่วงมอนอายุ18เกิดที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบลครับ ยกที่3นะครับบอกไปแล้วย้ำกันอีกทีครับความได้เปรียบอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับตอนปล่อยตัวมาเป็นต่อ 7-4 เดินเข้าหาแล้วครับ เป็นหนึ่ง Thorpran49 อุ้ยแม่ดักสับศอกซ้ายครับมีหน้าสะบัดเหมือนกันครั้งแรกของเขาจะประเดิมได้สวยหรือเปล่าครับกับการที่มาต่อยที่เวทีมวยราชดำเนินครับทางด้านเป็นหนึ่งครั้งแรกครับมาเปิดซิงที่นี่โอ้ยเกี่ยวล้มลงไปครับแม่มีปัญหาหรือเปล่าครับล้มแบบนี้โอ้โห เป็นอะไรครับจุดยุทธศาสตร์มีปัญหานิดหน่อยครับอ้อกระจับหลุดครับ ขอเวลานิดหนึ่งนะครับ ใส่กระจับกันก่อน ราคากลางอากาศตอนนี้ก็แกว่งๆเลยครับ ความน่าเชื่อถือนี่ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับ ว่ากันต่อยังเป็นยกที่3อยู่นะครับ กรรมการธานินภูมิผิวครับผู้ชี้ขาดบนเวทีแทงเข่าซ้ายหลุดไปตีเข่าขวามาเด้งตีเข่าคืนเหมือนกันครับ เอาลงไปได้ว่าอุ้ยสับศอกซ้ายแม่เต็มขมับครับ แต่ยังยืนอยู่ได้ไม่เป็นอะไรครับ คมเกียรติเกียรติรัชนกหรือว่าคมเกียรติทอมโนธรรมรักษาคนเดียวกันครับ โอ้ยเกี่ยวล่างลูกนี้ล้มลงไปครับแม่โชว์ความเหนือชั้นเลยครับ แข้งซ้ายโต้ด้วยแข้งขวาดักแทงเข่าขวาตั้งขวางไว้เด้งตีเข่าขวาโต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกันครับคมเกียรติ วันนี้จะคมกริบสมชื่อหรือเปล่าครับ แข้งซ้ายไป เป็นหนึ่งโต้ด้วยเข่าขวาแทงเข่ายัดเข้าไปครับพลิกเหลี่ยมกลับมาโอ้ยแทงเข่าขวาทำได้สวยครับ แม่ พลิกเหลี่ยมกลับมาแล้วก็ดักแทงเข่าครับเดินเข้าหาแล้วครับคมเกียรติโดนหัวแข้งซ้ายมาเขี่ยล่างโอ้เสียหลัก นิดหน่อยครับ เดินเข้าหาต่อ แทงเข่าซ้ายเด้งตีเข่าซ้ายคืน นำหลักฐานนำทะเบียนบ้านมาแจ้งเกิดหรือเปล่าครับครั้งแรกในชีวิต กับ ที่ราชดำเนินครับเป็นหนึ่ง Thorpran 49แทงเข่าซ้ายครับ ขวางเอาไว้แล้วก็หมดยกที่3ครับ เอาปล่อยตัวมายกที่4ครับมาว่ากันต่อโอ้โหเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ครับ ราคาความน่าเชื่อถือนี่ย้ายมาอยู่ฝั่งกางเกงสีแดงแล้วครับเสมอแดงรอง90รองแล้วครับเสมออยู่ที่กางเกงสีแดงแล้วครับแทงเข่าซ้ายโต้ด้วยเข่าเหมือนกันสู้วงในกันอยู่ ของใครจะแจ้งกว่าครับแข้งขวาไปครับคมเกียรติหัวแข้งซ้ายวืดมาโต้ด้วยแข้งขวาทันทีเกี่ยวล้มลงไป ออกอาวุธต้องออกดีๆครับ ละเอียดละเอียดอย่าหลุดอย่าหลวมครับโอ้โหแข้งซ้ายถ้าหลุดหลวมแล้วจะโดนแล้วก็หักล้มลงไปครับ อุ้ยสับศอกยังไม่โดนดักแทงเข่าเด้งตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งคมเกียรติ แข้งซ้ายโอ้โหเต็มเต็มเหมือนกันครับแข้งขวาแล้วก็โดนจับได้แล้วเกี่ยวล้มลงไปอีกแล้วครับแม่ล้มบ่อยๆชักจะไม่ดีหรือเปล่าครับแลว่าเสียลูกเสียทรงมวยดักแทงเข่า โต้ด้วยเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายหัวแข้งขวามาคมเกียรติสาบศอกเป็น หนึ่งครับ แทงเข่าซ้ายเด้งตีเข่าขวาคมเกียรติ กระตุกเลียมาแล้วก็โอ้ล้มลงไปอีกแล้วครับมา ล้มบ่อยๆแบบนี้ตลาดหลักทรัพย์ชักจะแกว่งแล้วครับ เดินเข้าไปโดนเข่าขวาเด้งตีเข่าซ้ายคืนโต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกันโอ้ยแม่ไปไหนไปด้วยนะครับตอนนี้ครับแล้วก็ชักจะลุกช้าแล้วมีปัญหาอะไรกับระบบหายใจหรือเปล่าหัวแข้งซ้ายไปเดินเข้าหาต่อครับ แข้งซ้ายคืนมาคมเกียรติขยับเข้าหาแข้งขวาจับได้ แล้วยังไงเด้งตีเข่าซ้าย โอ้โห แม่บนล็อกก็เสียงเฮนี่อื้ออึงเหลือเกินครับ โอ้ดูเป๋ๆไปครับ แทงเข่าซ้ายโอ้โห เต็มพุงครับ สถานแล้วครับมาสับศอกขวามาแล้วก็ล้มลงไปอีกแล้วครับ โอ้ล้มบ่อยไม่ดีแน่นอนครับอ้าปากหวอแล้วครับระบบหายใจยังดีอยู่หรือเปล่า
โอ้
ไม่ไหวจริงๆครับ
ค่ะ หลังๆนี่เริ่ม slow motion แล้วนะคะเป็นหนึ่ง
ครับผมดูช้าๆอีกนิดนึงครับ แม่ไม่ได้น็อกเพราะอาวุธ
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับแต่ว่ามันสะสมมาก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ วันนี้ไม่เป็นหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
เป็นสองค่ะวันนี้
ไม่เป็นอะไรครับว่ากันต่อไฟหน้าแล้วครับกลับไปซ้อมต่อก็เป็นทางด้านของคมเกียรติทอมโนธรรมรักษาแล้วครับของทนายเคล็อก3เอาชนะเป็น1
ค่ะ ค่ะ
Thorpran49 ชนะน็อกไปในยกที่4นะครับ
ค่ะ
ผลการแข่งขันนักมวยฝ่ายน้ำเงินคมเกียรติ ทอมโนธรรมรักษาเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ในยกที่4 The result 5.
ค่ะจำเลยคู่แรกที่ให้ดูกันนะคะเดี๋ยวต่อเนื่อง
ครับ